สวัสดีครับ เครื่องทำน้ำอุ่นเสียครับ ปกตินะครับ เวลาเรา ดันตัวนี้ขึ้น เวลาเราใช้งานปกติต้องดันตัวนี้ขึ้นนะครับ ดันขึ้นอย่างนี้ ไฟตรงนี้จะไม่ติดนะครับ ถ้าเราไม่เปิดน้ำแต่นี้ไฟตรงนี้ติดมา สวิตช์ที่เราหมุนปรับความร้อนตรงนี้คือเราหมุน หมุนไปแล้วนะครับ หมุนปกติอันนี้ แต่ถ้าเราไม่เปิด ไม่เปิดก๊อกตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้จะไม่ติด หมายความว่าน้ำต้องเข้าก่อนไฟถึงติด แต่ตอนนี้น้ำไม่เข้าไฟติด แล้วก็เมื่อกี้ผมลองเทส เปิดน้ำดูนะครับ ปรากฏว่าน้ำที่ออกที่ฝักบัวเนี่ย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อุณหภูมิไม่เปลี่ยน ก็เหมือนไม่ได้รับการทำความร้อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแก้ไขยังไง ก่อนทำการซ่อมนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือหนึ่ง สวมรองเท้า นะครับ สวมรองเท้ายาง อย่าเหยียบบนพื้นด้วยเท้าโดยตรงนะครับ เพราะมันอาจจะมีความชื้นของน้ำอะไรอยู่ อาจจะทำให้ไฟดูดได้ แล้วก็ เราต้องมีไขควงวัดไฟนะครับ เพื่อจะตรวจเช็คนะครับ อ่า นี่ครับ แล้วก็ มัลติมิเตอร์ ถ้าถ้าจำเป็นต้องใช้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานทางด้านช่างนะครับ ห้ามทำเด็ดขาด เพราะว่ามันจะอันตรายนะครับ อุปกรณ์ที่มันจะเสียได้ก็มีอยู่สองสามอย่างนะครับ ก็คือ ตัวแรกนี้ก็คือ reed switch หรือสวิตช์แม่เหล็กนะครับ จะเช็คแรงดันน้ำก็คือว่าถ้าน้ำเราเปิดจากก๊อกมาถ้าน้ำไหลเข้าตรงเนี้ย มันก็จะต่อให้วงจรตรงนี้ทำงาน มันจะต่อมาตรงนี้นะครับ อันถัดไปก็คือ ชุดควบคุมนะครับ ทำงานร่วมกับ สวิตช์เร่งอุณหภูมินะครับ แล้วก็ ชุดขดลวดความร้อนตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในหม้อต้มนี้นะครับ จะมีอยู่สองขั้วข้างใน ข้างในรุ่นขั้วหนึ่งนะครับ ข้างในขั้วหนึ่ง ข้างนอกนี่ขั้วหนึ่ง แล้วก็ เทอร์โมสตัต ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ จะมีขั้วอยู่สองขั้วก็คือ ขั้วตรงนี้กับขั้วนี้หน้าที่ของมันก็คือ ถ้ามันร้อนเกินตัวนี้จะตัดนะครับ วิธีเช็คที่ง่ายที่สุดนะครับ ขั้นแรกก็คือเราต้องมาดูที่เทอร์โมสตัทก่อน มันจะมีปุ่ม สีดำๆอยู่ข้างบนมันนะครับ ถ้าเกิดว่าร้อนจัดเนี่ย มันจะตัดแล้วก็ให้ลองรีเซ็ตโดยการ กดปุ่มนี้ดูนะครับ กดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลอง เปิดดูนะครับ อ่าไฟยังมาอยู่นะครับ ไฟยังขึ้นอยู่ขณะที่เรายังไม่เปิดก๊อก เดี๋ยวจะลองเปิดน้ำดูนะครับว่ามันร้อนหรือหรือเปล่า เอาออกแล้วนะครับ ต้องลองไปเทสกระแสไฟที่น้ำดูนะครับว่ามีไฟอยู่หรือไม่ อ่าไม่มีไฟนะครับอันนี้กลัวว่าไฟรั่ว เดี๋ยวก็ดูอุณหภูมิน้ำนะครับอ่า ยังเย็นนะครับยังเย็นอยู่ แสดงว่าไม่ใช่เป็นที่ อ่า ตัวเทอร์โมสตัทนะครับ เดี๋ยวจะลองดึงขั้วของ reed switch ดูนะครับ ว่ามันเป็นไงบ้าง อ่า ดึงขั้วของ reed switch แล้วก็มาเปิดตรงนี้ดูนะครับ อ่าไฟติด เดี๋ยวจะตรวจสอบ reed switch นะครับ ต่อไปก็ ทำการตรวจเช็คด้วยมัลติมิเตอร์นะครับ ก็คือตรวจ ว่า reed switch นี้มันมัน มันดีหรือไม่ อ่าแต่ว่าตอนนี้คือไฟเข้าไม่สงสัยเรื่องตัวนี้นะครับ ก็คือนำ สายหัวของมัลติมิเตอร์เนี่ย มาต่อเข้าที่ขั้วของ reed switch ซึ่งมันปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าดึงออกมา แล้วก็เอาแม่เหล็ก เอาแม่เหล็กมาแตะตรงนี้นะครับ แทนการ ไหลของน้ำเพราะนี่มันทำงานด้วย สนามแม่เหล็กนะครับ เมื่อกี้ผมตรวจ ปรากฏว่าเข็มขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ เทอร์โมสตัทเทอร์โมสตัทนี้เมื่อกี้ตรวจก็เข็มขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนึงนะครับ จะเอาเข้าอย่างนี้นะครับ นี่เข็มขึ้นนะครับ พอผมดึงออก เข็มลง แสดงว่าเทอร์โมสตัทดี ต่อไปก็จะเป็นขั้วของ ขดลวดในหม้อต้มนะครับขดลวดความร้อน ถ้ามันยังดีอยู่เนี่ย จิ้มตรงนี้ จิ้มนี้หนึ่งขั้วนะครับ จิ้มนี้หนึ่งขั้ว เข็มต้องขึ้นแต่อันนี้ไม่ขึ้นนะครับแสดงว่า ขดลวดในหม้อต้มเสียนะครับ เดี๋ยวต้องถอดขดลวดในหม้อไอถอดหม้อต้มเปลี่ยนนะครับ ก็คือจะมีสกรูอยู่ข้างในนี้ รัดอยู่แล้วก็ ตรงนี้จะมีแหวนล็อกดึงออกนะครับ ดึงออก แล้วก็สามารถถอดออกได้เลยแล้วก็มีขั้ว ขั้วสายไฟที่เสียบอยู่อีกขั้วหนึ่งตรงนี้ก็ดึงออกนะครับ ก็ต้อง สั่งไอ้หม้อต้มนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยววันประกอบก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ผมลองต่อหลอดไฟที่ <coughs> ที่ขั้วสายไฟที่เข้า ไอ้ขดลวดในหม้อต้มน้ำนะครับเนี่ยสองเส้น แล้วก็ต่อมาหลอดไฟนี้นะครับสองเส้น แล้วก็ได้เปิดเบรกเกอร์ข้างในแล้วก็เปิด ตัวเร่งความร้อนตัวนี้จนสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแม่เหล็กไปทดสอบที่สวิตช์นะครับ เพื่อจำลองว่าน้ำไหลเข้านะครับ ก็ปรากฏว่าหลอดไฟติดนะครับหลอดไฟติด พอผมดึง แม่เหล็กออกปุ๊บหลอดไฟดับ แสดงว่าระบบอื่นๆเนี่ยยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเราต่อเข้าไปที่ ตัว หม้อต้มเนี่ยมันไม่ร้อนก็แสดงว่า ขดลวดในหม้อต้มเสียนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนทั้งหม้อทั้งหม้อต้มทั้งลูกนะครับตัวนี้ เช็คราคาแล้วใน Lazada ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ เครื่องนี้ซื้อมาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เฉพาะอะไหล่หม้อต้มนี้ก็ พันสองร้อย กว่าบาท แต่คิดว่าคงจะเปลี่ยนนะครับ เพื่อจะเซฟเงินอีกประมาณ เจ็ดร้อย นะครับ เพราะว่าอย่างอื่นมันยังดีอยู่หมดนะครับ